อ่ะมาครับสำหรับคลิปนี้นะครับหอเฮลประจำเดือนมีนาคมชั้นที่ห้านั่นเองนะครับ อ่ะบอสคือพอนโตสนะครับหรือว่าโพไซดอนแสงนะฮะ เงื่อนไขการทำสามดาวนะครับเอฟเฟกต์โจมตีโต้กลับสอง turn เมื่อเริ่มการต่อสู้นะครับอันนี้เป็นเป็นเงื่อนไขที่เปลี่ยนมาใหม่นะแล้วก็เงื่อนไขเดิมคือสะท้อนความเสียหาย สามพัน ทุกครั้งที่โจมตีนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยว ทีมที่ใช้เนี่ยก็จะก็จะเป็นทีมประมาณนี้นะคือเราจะมีคือเราต้องมีพาราดินแสง provoke อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าชั้นนี้เนี่ยเราห้ามให้โพไซดอนแสงกด skill สามได้เด็ดขาดนะถ้ามันได้กด skill สามปุ๊บแพ้ทันทีนะครับก็อันนี้เรามีสองชั้นนะมีโฮมุนอันนี้ re skill ได้นะปกติมันจะ re skill ไม่ค่อยได้นะชั้นเนี่ยแต่ว่า รอบนี้ re skill ได้นะครับแล้วก็ มีสะท้อน สามพัน ก็ต้องใช้วูฟห้ามใช้ล่มน้ำในการสาด slow กับเกาะแตกหมู่นะครับ เพราะว่าไม่งั้นเราจะโดนสะท้อนตายนะฮะอ่ะก็ใช้ทีมนี้ได้เลยนะครับหัวน้ำกริฟฟอนไฟวูฟน้ำโฮมูลมืดและพาราดินแสง นะครับคือเราจะมีตัวเบรกโพไซดอนเนี่ยสองตัวก็คือโฮมูลมืด re skill ได้แล้วก็พาราดินแสง provoke ได้นั่นเองนะครับ ซึ่งเหตุผลที่ผมหยิบตัวเบรกบอสมาถึงสองตัวเนี่ยเพราะว่า อย่างแรกเลย skill หนึ่ง skill หนึ่งของโพไซดอนทุกธาตุเนี่ยไอ้ skill เนี่ยไอ้ power surge เนี่ย มันจะทำการโยน debuff ถ้าเกิดว่ามันตีไม่ฉลับนะ มันจะทำการโยน debuff สองอันนะครับที่มีอยู่บนหัว โยนกลับไปหาฝั่งศัตรูนะครับก็คือโยนกลับไปหาเป้าหมายนั่นแหละอ่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันมีโอกาสที่อ่ะสมมุติว่าเราใส่ไปห้า debuff ใช่ไหมมันก็มีโอกาสที่จะโยน provoke กลับมาได้นั่นเองนะครับคือการที่มัน โยน provoke กลับมาเนี่ยหมายความว่าอะไรก็หมายความว่า ถ้า turn ต่อไปมันได้ turn อีกนะครับมันก็จะ กด skill ได้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็ ผมก็เลยเลือกที่จะ เอาตัวเบรกบอสมาเยอะกว่าหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ มันมีสะท้อน สามพัน ด้วยนะครับพอมีสะท้อน สามพัน เนี่ยเราก็จะต้องใช้อมตะให้ผัวน้ำนะครับก่อนที่ ก่อนที่เราจะกด skill ไซโคลนนั่นเองนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้แล้วก็สิ่งที่จะต้องระวังนะครับเพราะอันนี้มันเป็นเงื่อนไขใหม่ที่เข้ามาคือเงื่อนไขบรรทัดแรกตรงนี้ นะครับก็ เวลาเราตีในช่วงแรกที่มันยังมีไอเอฟเฟกต์โต้กลับอยู่บนหัว ไม่ว่าจะตัวอะไรก็ตามเนี่ย มันก็จะสะท้อนอ่ามันก็จะสวนกลับมาด้วย skill หนึ่งนะครับซึ่งหมายความว่าอะไรหมายความว่า provoke เนี่ยมีโอกาสหายไป ตอนที่มันสวนกลับมาเนี่ยแหละนะครับ มันมีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะต้องระวังตรงนี้ด้วยนะ จนกว่าไอตัว buff counter บนหัวเนี่ยมันจะหายไปแล้วเราก็จะสามารถตีบอสได้อย่างอิสระมากขึ้นนั่นเองนะครับอ่ะอธิบายเยอะหน่อยนะ เพราะว่ามันเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่มาใหม่นะครับ ก็ทำให้เล่นได้อย่างลำบากขึ้น แต่ว่าไม่ได้ยากเวอร์ขนาดนั้นนะ ก็ยังความยากก็ยังอยู่ที่กลางๆนะครับอ่ะมาดู rune กันนะครับ Violent นะครับ Speed เอช พี เอช พี นะครับนี่ Violent กับมั่วนะเป็นโฟกัสกับ Shield อย่างละช่องนะครับ ก็ Speed เลือดสองช่องนะครับ มีเลือด Defense Speed แล้วก็แม่นเยอะๆนะครับอ่ะนี่คือผัวน้ำนะออกออกหลังกริฟฟอนไฟนะครับ อันนี้ อันนี้กริฟฟอนออกก่อนเพราะว่า speed ต้นมันเยอะนะครับ Violent Focus นี้ไม่ได้แก้อะไรนะ Violent Focus นะครับ Speed Crit Dam แล้วก็ เอช พี นะมีมีเลือดมี speed นะครับ มี crit rate แล้วก็ crit damage แล้วก็แม่นยำนะครับห้าค่านะอ่ะวิกเกอร์นะครับ werewolf น้ำ Violent Destroy นะครับนี่สายกิวอลปกติมีแม่นด้วยนะครับ เป็นอ่าเป็น speed แล้วก็เลือดสองช่องนะครับนี่เลือดเยอะๆ speed เยอะๆนะครับ crit crit rate crit damage ไม่ต้องต้านทานไม่ต้อง แล้วก็เอาไปใส่แม่นที่เหลือก็ลง defense ไปนะครับอ่าอันนี้วูฟน้ำวิกเกอร์นะครับโหมันมืดนะครับ เป็น Violent กับมั่วนะครับ เป็น เอช พี สามช่องเลย ออกเป็นตัวสุดท้ายของทีมนะครับ ต้องออกเป็นลำดับสุดท้ายนะ เพื่อ re skill กลับให้เพื่อน แล้วก็ re skill ฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับแล้วอันนี้พาลาดินแสง อันนี้ก็ทำให้ออกก่อนไทรอนนั่นแหละ เพราะว่ามันจะมันจะได้แบบว่าโพวฝั่งตรงข้ามปุ๊บอมตะแล้วก็ไทรอนปั่นไซโคนประมาณนี้นะครับอ่ะ rune ก็ Violent มั่วเหมือนกันนะ speed เอช พี สองช่อง แต่ว่าอันเนี้ยไม่ค่อยดีนะนี่ผมไม่ค่อยได้ใช้แล้วแหละ ก็เป็นสไตล์ถึกเร็วมีแม่นเหมือนเดิมนะครับอ่ะประมาณนี้เลยนะ เล่นไม่ค่อยยากเท่าไหร่ แต่ว่าระวังไอ้ buff counter ที่อยู่บนหัวตัวบอสนะในห้องสุดท้ายด้วยนะครับ จริงๆก็ระวังในทุกตัวแหละ เพราะว่ามันสวนมาด้วย skill หนึ่งได้ทุกตัวนะครับอ่ะโอเค ประมาณนี้นะครับไปไปลุยกันนะฮะ